โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเรานะคะก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Anime Journey กันอีกแล้วนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
นะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนกลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ของทาง map Anime Journey นะ ตอนนี้เนี่ยทาง map เขาก็ได้มีอัปเดตนั่นเองซึ่งเป็นการอัปเดตพลังใหม่เข้ามา 2 พลังนะคะ ซึ่งไอ้เจ้า2พลังนี้เนี่ยมันมาจากในเรื่อง One Piece เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำการสุ่มกันว่าจะได้พลังไอ้เจ้า2พลังอันใหม่นี้หรือเปล่านะ แล้วก็ในส่วนของช่วงประมาณท้ายๆคลิปเนี่ยจะมีการแจกโค้ดใหม่ด้วยนั่นเองก็ช่วยฝากติดตามดูแล้วกันนะคะ ว่าจะมีโค้ดอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูอัปเดตเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆด้วยเนาะ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะคะ ก็ก่อนอื่น ช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนี่ย สามารถกดลิงก์ Discord เข้ามาจอยกันได้นะคะ ได้ทำการแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description แล้วก็ชุมชน YouTube เป็นที่เรียบร้อยสำหรับในส่วนของลิงก์ Discord นะคะ หลังจากนั้นก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมไปแนะนำตัวเพื่อที่จะได้รับยศกันไปด้วยเนาะ โอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มกด play ไปเลยละกัน ว่าทาง map Anime Journey นั้นมีการอัปเดตพลังของใครเข้ามาทั้ง2พลังใหม่นี้นะคะ จากในเรื่อง One Piece นั่นเอง โอเค ก็กด play ไปเลยละกันนะคะคุณผู้ชม ไหนดูซิ อันนี้คือเราก็ยังแบบว่าฟาร์มไปไม่ถึงไหนนะคะ ในส่วนของไอ้เจ้า map Anime Journey นะ เดี๋ยวเราเนี่ยขอไปทำการดูในส่วนของพลังกันก่อนละกันนะคะ จะมีเป็นแบบอันนี้ด้วยยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของไอ้เจ้าโค้ดครั้งที่แล้ว อันนี้เลยค่ะจะเป็นการสุ่ม spin class ซึ่งในส่วนของอัปเดตของครั้งนี้เนี่ยเหมือนจะมีการ add ตัวระดับพลังใหม่เข้ามานะคะ ซึ่งเป็นระดับ Legendary นั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะคะ พลัง Legendary แบบครั้งแรกของทางแบบ Anime Journey เขานะคะ แล้วก็ในส่วนของอัปเดตเล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูกันเนาะว่ามันมีอะไรกันบ้าง โอเคเดี๋ยวขอทำการกดคุยกับคุณนามิกันก่อนละกันนะคะ อันนี้คือเรามี spin อยู่ที่ประมาณ 45 spin นะคะคุณผู้ชม ไม่มั่นใจนะคะว่าจะได้หรือเปล่านะ เราขอทำการกดดูตรงนี้ก่อน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพลังใหม่นะคะคุณผู้ชมเป็นระดับ Legendary เป็นพลังที่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ ว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ rate ได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ใครที่รู้ก็สามารถบอกได้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวขอทำการสุ่มกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชมว่าจะได้พลังใหม่มาบ้างหรือเปล่านะคะ ต้องรีพลังนารูโตะแล้วสิ ลาก่อนนะพลังนารูโตะ โอเค พลังแรกที่สุ่มได้จะเป็นโจนาธานนะคะ มา เนจิอีกแล้วโนฮะคุณผู้ชม พลังสองใหม่ในครั้งนี้น่าจะเป็นพลังระดับ Epic กับ Legendary นะคะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ออกคือยากทั้งคู่เลยนะคะ นั่นไงเนจิอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ครั้งที่ 5 นะคะในการสุ่มครั้งนี้ เป็นแชทนะคะ โอ้โห คือถ้าไม่ได้รีวิวในครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเป็นแบบครั้งหน้าๆเลยนะคะ เราน่าจะดวงเกลืออยู่พอสมควรเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เกือบจะหยุดพลังของคนคนหนึ่งซะแล้วสิ จากในเรื่อง One Piece นะคะ โจนาธานอะรีไป ยังเกลืออยู่นะคะคุณผู้ชม สุ่มครั้งที่10แล้วนะคะ เป็นครั้งที่10แล้วนะ รักอีกแล้ว สุ่มไป เล่นจีนะคะจังหวะนี้ โจนาธานยังเกลืออยู่ฮะทุกคน มา เอ้ย ไม่ใช่นะคะ เนจินะคะ เมื่อกี้ถ้าทุกคนเห็นเป็นพลังสีฟ้าทุกคนจะเห็นชื่อแล้วแหละว่ามันเป็นพลังของใครอะไรยังไงนะคะ โอเค สุ่มไป15ครั้งเป็นที่เรียบร้อย อือหือ แป๊บนึงฮะ รีดวงก่อน รีดวงก่อน แล้วก็กดคุยใหม่ฮะกับคุณนามิ ขอเป็นพลังดีๆด้วยเถิด สปินฮะ โจนาธาน รีไป อือหือ เกลือจะจัดหาจังหวะนี้ พลังชาร์จอีกแล้ว โอ้ my god สุ่มไป 20 ครั้งแล้วนะคะ ยังไม่ได้เลยนะ พลังที่เป็น Epic กับ Legendary อันใหม่นะคะ ค่อนข้างจะดวงเกลือเลยนะเนี่ย โอเค เนจินะคะ เลนจิต่อด้วย <laughs> โอ้โห โจนาธาน เกลือมากเลยค่ะคุณผู้ชม เลนจิ อ่ะ สุ่มต่อไปฮะ สุ่มให้หมดจนกว่าจะได้ โอ้โห คุณผู้ชมรู้สึกไม่อยากจะสุ่มต่อแล้วนะคะเนี่ย ถ้าจะเกลือขนาดนี้นะ โอเค ลักนะคะ โอเค สุ่มต่อ แมกนา ไม่เอานะ เออ ดวงเกลือจัดๆฮะ โอเค โอ้โห ดวงเกลือมากเลยค่ะ เหลือ10สปินสุดท้ายนะคะ จังหวะนี้นะ My God ไม่คิดว่าจะดวงเกลือขนาดนี้นะครับเนี่ย ไม่ได้สีม่วงหรือสีฟ้าเลยนะคะ โอ้พระเจ้า สุ่มไปฮะ หมดก็คือหมดนะคะ แต่ว่ามันจะมีโค้ดอีกที่จะได้มาอีกนะคะคุณผู้ชม โอเค คูริลิน ลักฮะ อีก2สปินสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมจังหวะนี้นะ เนจิ แล้วก็ครั้งสุดท้ายฮะ โอ้โห ดวงเกลือมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม โซแซดว่ะ ไม่ได้หรอ พระเจ้าช่วย อ่ะ งั้นเดี๋ยวขอทำการ <laughs> ไปใส่โค้ดสักครู่หนึ่งละกันค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาแจกตอนท้ายนะว่า ในส่วนของไอ้เจ้าโค้ดพวกนี้เนี่ย มันจะมีอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะคุณผู้ชมในการที่ใส่แล้วนะ
Meanwhile.
โอเค ทุกคนไปใส่โค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าสุ่มได้ประมาณอีกกี่ครั้ง อีก 80 <laughs> อีก 80 ครั้งเลยนะคะคุณผู้ชมไปใส่โค้ดมาเดี๋ยวเราเข้ามาแจกกันละกันนะคะ ว่าจะมีโค้ดอะไรกันบ้าง มา สุ่ม 80 ครั้ง จะได้ไหมรวมกับอันเมื่อกี้ก็ 8 ก็มา 9 4 11 12นะคะ ประมาณ 125 เลยนะคะ ในการสุ่มหาพลังพวกนี้นะเนี่ย ถ้ายังไม่ได้อีก คือเกลือมากๆเลยนะคะ ดวงเราคือเกลือจัดแล้วนะ โอเค อ่ะค่ารักสุ่มต่อไปฮะ จังหวะนี้เราจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ โอเค พลังแชทนะคะ โอเค เลนจีนะคะคุณผู้ชม สุ่มฮะ เนจิ ค่อยๆไป ค่อยๆไปละกัน เจนาแทม ยืนยันสุ่มสปินต่อฮะ โอ้โห เพิ่งรีบแกไปเมื่อกี้ สุ่มไปฮะ อือหือ โห เกลือมากเลยนะคะเนี่ย วันนี้ดวงเราไม่มีเลย ดีฮะ โห คิดว่าจะได้พลังมีฮองมาแล้วนะคะเมื่อกี้นะ อุ้ย เผลอ spoil ไปซะแล้วค่ะ <laughs> คุณผู้ชม อ่ะ ก็โดน spoil ไปเป็นที่เรียบร้อยก็คือพลังที่เป็นระดับ Legendary เนี่ยจะเป็นพลังของมีฮอกนะคะ ส่วนพลังอีกคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นพลัง Epic นั่นเอง โอเค สุ่มรีไป โอ้โห คุณผู้ชม รู้สึกท้อแท้แล้วนะเนี่ย ถ้าจะดวงเกลือขนาดนี้นะคะ เอามาซับพลังก็ยังดีนะคุณผู้ชม เอาดีๆ โอ้ my god ได้ยากมาก เปอร์เซ็นต์ rate เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่เนี่ย ทำไมมันได้ยากจังฮะ ส่งไป 125 อื้อหือ เกลือสุดอะไรสุด คูริลินต่อเลย มาลีต่อฮะ คิดว่า โอ้โห ทำไมมันได้ยากจังอ่ะ ได้ยากจริงคะคุณผู้ชม อาลีก่อน แล้วก็มากดตัว X อีกสักรอบนึงสิ มา ขอพลังดีๆซะบ้างเถอะนะ ขอร้องแหละ หายไปกับตาไปหลายครั้งแล้วนะคะเนี่ย แมกนาแชทนะคะ อื้อหือ น้ำตาจะไหลนะคะ พระเจ้าช่วย ไม่มีดวงเลยในการสุ่มนะคะ เนจิ อื้อหือ สุดยอดไปเลย คูริลินต่อเลยค่ะจังหวะนี้ โอ้ my god โอ้โห พลังสีม่วงหรือพลังสีฟ้าไม่เห็นเลยฮะ ในการสุ่มครั้งนี้ เลนจิอีกแล้ว อือหือ เนจิรัวๆ <laughs> โอ้ my god คลิปนี้ไม่น่าจะได้รีวิวแน่ๆเลยค่ะ ดูจากทรงแล้วคือ ดวงเกลือจะจัด สุดยอดแห่งความเกลือค่ะสวัสดี รักอ่ะสุ่มไป ไม่หยุดให้ด้วยนะคะ เรนจิก็ต้องตามด้วยเนจิต่อสินะ สุ่มสปินไปครับจะหมดแล้วนะคะเนี่ยแป๊บเดียวเอง ก็คือยังไม่ได้เลยนะคะ โอ้พระเจ้าช่วย อ่ะสุ่มไป โอ้โห คูลิลินนะคะ คือสีแดงก็ได้อยู่นะ แต่เราไม่ได้ต้องการรีวิวนะคุณผู้ชมไม่ได้ต้องการแบบจะได้พลังนี้มา แล้วคือ โอ้พระเจ้าเหลืออีกแค่30 สปินครั้งสุดท้ายนะคะ จะร้องไห้ my god ดวงเกลือจัดๆเลยค่ะคุณผู้ชม my goodness โอ้พระเจ้าช่วย โอ้โหลีฮะลีลีลีเลย เนจิอาซุม คูลิลินอีกแล้วลีไปฮะ โอเค โอ้โห คุณผู้ชมเอ้ย ดูอย่างเกลือเลย ครั้งนี้คือการสุ่มมันไม่มีดวงเลยนะคะคุณผู้ชม พระเจ้าช่วย ส่วนสปินอีก 22 ครั้งนะคะ มา ถ้าไม่ได้ในส่วนของคลิปนี้ในคลิปนี้จะเป็นการสุ่มโดยใช้สปินไป 125 ตามหาพลังวันพีซนะคะ ก็ยังไม่ได้นะคะคุณผู้ชม แซดว่ะ ไม่ได้จริงเหรอเนี่ย เอาจริงอะ รักนะคะ สุ่มไปใหม่ สุ่มไปใหม่ โอ้โห อือหือ ยอดไปเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ยคุณผู้ชมเอ้ยเหลืออีกแค่10 ครั้งครั้งสุดท้าย มันจะเกลือไปไหนวะเอาจริงอะ พลังของโซโลหรือพลังของ แบบ epic อะคุณผู้ชม epic อะ ก็ได้เอาจริงๆ5 สปินครั้งสุดท้ายครับผม โอ้พระเจ้าช่วย ครั้งที่4ครั้งที่3เฮ้ยอ่ะสุ่มๆไปฮะคุณผู้ชม ไม่ได้ก็ช่างมันละกัน เรียบร้อยฮะ เกลือมาก คลิปนี้ก็ขอเปลี่ยนจากการ อะไรนะ รีวิวพลังวันพีซเป็นสุ่มไป 125 สปินหมดไปในคลิปนี้คลิปเดียวไม่มีได้พลังสักอัน โดยเฉพาะ epic นะคะ ไม่มีสักอันเลยที่โผล่มาให้เราเห็น พระเจ้าช่วย อ่ะ โอเค ช่างมันละกันฮะ มันก็ไม่ช่างมันอ่ะ มันเสียดายสุดๆเลยฮะ ไม่น่าเอาไปสุ่มเลย คือมันไม่คุ้มเลยฮะ สุ่มเพื่อหาพลังในพวกนี้ในการรีวิวนะ อัปเดตที่เหลือกันก่อนละกันนะคะ ว่ามันมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง ก็ถ้าทุกคนเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าจุดฟาร์มแต่ละจุดเนี่ยมันอยู่ที่ไหน อย่างเช่นตรงจุดที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นจุดตรง beach นะคะ ตรงนู้นจะเป็นโซนนารูโตะ อันนั้นน่าจะเป็น Black Clover อันนี้น่าจะเป็น Dragon Ball นะคะซึ่งเรากำลังฟาร์มอยู่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น One Piece นั่นเอง ซึ่งมันจะได้บอกในส่วนของที่ฟาร์มนะคะว่าโลกต่อไปเนี่ยเราจะต้องไปฟาร์มที่ไหนอะไรยังไง เป็นโลกของอนิเมะไหนอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคทุกคนแล้วก็ตามที่สัญญากันไว้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการแจกโค้ดกันนะคะ ก่อนจบคลิปนะว่าจะมีโค้ดอะไรกันบ้างที่สามารถใช้งานได้ในตอนนี้นะคะสำหรับในส่วนของโค้ดแรกจะเป็นโค้ดนี้เลย One Piece นะคะ กดใช้งานไปจะเป็นในส่วนของโค้ดที่ได้รับค่าประสบการณ์มา 15 นาทีนะคะ โค้ดที่ 2 Legendary นะคะโค้ดนี้กด Redeem ไปจะเป็นการที่บวกค่า EXP อีก 15 นาทีเช่นกัน โค้ดที่ 3 นะคะ 25K Disc นะคะ ใส่ตามนี้ไปนะ กดยืนยัน Redeem จะเป็นการบวกจำนวน EXP อีกประมาณ 15 นะคะคุณผู้ชม 15 นาทีด้วยกัน แล้วก็เหมือนจะบวกอีก 15 สปินนะคะ ไม่ว่าจะเป็น One Piece แล้วก็ในส่วนของโค้ดนี้นะคุณผู้ชมลืมบอกไปเลย แล้วก็โค้ดต่อไปจะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า 20K Likes นะคะ โอเค ใส่ตามนี้ไปนะคะคุณผู้ชม 20K Likes กด redeem ไปจะได้มาเป็นการสุ่มสปินอีก 15 สปินด้วยกัน แล้วก็โค้ดต่อไปจะเป็นโค้ดนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นโค้ดสุดท้ายนะคะ เป็นโค้ด Kelvin TS ในส่วนของการกด redeem ครั้งนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะสุ่มได้สปินอีก 20 สปินนะคะ แล้วก็ได้ชุด 3D Clothes มาอีกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดทั้งหมดที่เราใช้งานไปเมื่อสักครู่นี้เลยเนาะ เดี๋ยวขอลองดูซิว่าชุด 3D Clothes มันมีจริงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มันมีนะคะ เป็นชุดของเจ้าลีนะคะคุณผู้ชมในนารูโตะนะคะ ก็สามารถกด EQ ได้นั่นเองฮะ ในส่วนของชุดเนี่ยมันช่วยเพิ่มอะไรหรือเปล่า ไม่น่าช่วยอะไรนะคะ น่าจะเป็นการแบบว่าเพื่อความสวยงามอะไรประมาณนี้ โอเค ขอไม่ทำการสวมใส่แล้วกันนะคะ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของคลิปการสุ่มสปินอย่างเกลือนะคะ เสียไปประมาณ 125 สปินด้วยกันนะคะ ค่อนข้างจะ so sad มากๆ <sighs> สงสัยคงต้องไปฟาร์มจริงจังอีกรอบนึงแล้วนะคะ ในส่วนของไอ้เจ้า map นี้นะคะคุณผู้ชมไม่ไหวแล้วคือสุ่มสปินมันไม่ได้แล้วค่ะ มันเกลือมากๆ ก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องขอไปทำการฟาร์มมาสักพักใหญ่ๆเลยไม่มั่นใจว่าจะทันเวลาก่อนที่ map เขาจะอัปเดตหรือเปล่านะคะ ก็อยากจะมาทำการรีวิวในส่วนของพวกพลังของสองคนนี้นะคะ ซึ่งเป็นพลังของโซโลนะคะอ่ะเป็นพลัง epic นะคะ แล้วก็พลังของมิฮอปเป็นระดับ Legendary นั่นเอง ทุกคนเนี่ยก็สามารถมาทำการลองสุ่มกันได้นะคะคุณผู้ชมใครที่ได้แล้วก็ลองมารีวิวหรือว่ามาบอกกันได้นะคะ <laughs> โอเคสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกัน เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม